โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ทุกครั้งก่อนเข้าถ้ำหากไม่พบเจ้าหน้าที่กรุณารอสักครู่ เจ้าหน้าที่กำลังบริการนักท่องเที่ยวอยู่ในถ้ำ รอเจ้าหน้าที่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่แป๊บหนึ่งค่ะทุกคน เพราะว่าเจ้าหน้าที่กำลังบริการนักท่องเที่ยวท่านอื่นอยู่นะคะ เราก็รออยู่แถวนี้นะคะ ระหว่างรอเจ้าหน้าที่เราก็จะมาชม
หินพระธาตุหน้าถ้ำกันก่อนนะคะ
อันนี้ช่องนี้น่าจะเป็นทางขึ้นนะคะทุกคน ทางขึ้น นี่ค่ะ ห้ามเสียงดัง อ๋อ มีเจ้าหน้าที่พานำทางค่ะ เราก็จะเดินตามซอกนี้ก่อนนะคะ เห็นไหม ข้างในเย็นเนาะ มาแล้วมาแล้วค่ะ เออเออว่าแล้วหัว ค่ะ ไปขยับมา
พบหนาม
อืม นี่ใช่ไหมคะ
ห้าสิบปีตัวเป็นแสงออกจากแดด
อืมนี่พี่ออน นี่แหละ
อ๋อเป็นเกล็ดเกล็ดเป็นเป็นวาวาวาววาว
เป็นเกล็ดๆเหมือนเพชรเนาะ ซิลิก้าเหรอคะ พี่ออนถ่ายภาพไปหน่อยค่ะ อืม โอ้นี่เป็นถ้ำโถงใหญ่เลยเนาะค่ะ อ๋อถ้าเราไปจับจะเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
เป็นอะไรนะ
ไขมันจากมือเราอะ ไหนไหนคะ
ข้างบนก็เหมือนเมฆท้องฟ้า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอซูมเลยค่ะ
จะเป็น เมฆเป็นห้องฟ้าจำลอง
ห้องท้องฟ้าจำลอง อุ้ย
เหมือนเหมือนก้อนเมฆเลย
ไหนไหนดูพี่อุ้ย
เนี่ยนะถ้ามองแบบนี้เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนก้อนเมฆ
อุ้ยจริงๆเนาะ เฮ้ยจริงๆด้วยเนี่ยเหมือนก้อนเมฆเนาะเฮ้ย อุ้ยงดงามจริงเลยค่ะ พี่วันเหมือนก้อนเมฆจริงเนาะ
ใช่ใช่ เนี่ยดูดูดูแบบแบบ
ใช่ใช่
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเราดูแบบกลางคืนน่ะ
โอ้นี่ไงพี่พี่เอาลองแงนไปดิ
อืมใช่ใช่ ให้ให้พี่เออนั่นน่ะเห็นป่ะให้พี่เขาส่องไฟขึ้นข้างบนน่ะ
เห็นไหม
ใช่
เป็นเหมือนก้อนเมฆนะคะทุกคน
อืมมันก็มี
เป็นท้องฟ้าโถงใหญ่มากค่ะ
เหมือนรูปชัด
ไหนคะ
ก็ชัด
พี่ออนดูรูปชัด อ๋อนี่เป็นรูปชัดเลยนะคะทุกคนนี่นี่ เป็นรูปชัดเนาะ อืม อ๋อแล้วก็เหมือนท้องฟ้า ข้างบนเป็นแบบ เหมือนก้อนเมฆท้องฟ้าจำลองห้องโถงใหญ่มาก
สวยงามจริง
อืมไปไปต่อค่ะทุกคน ไปต่อไปต่อ นั่นคือ
นั่นแหละ
นี่คืออะไรคะ
มันลูกไอ้พินโบลิ่งที่เขาตั้ง
คือ
เคยเห็นกีฬาโบลิ่งนะ
อ๋อเหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อไอตัวตั้งๆอะนะ
อืม
เป็นรูปโบลิ่งค่ะทุกคน นี่ค่ะแปลกดีนะคะ อ๋อพอเข้ามาในถ้ำก็จะเห็น สิ่งแปลกตานะคะ
น้ำมันหยดไปจากบนแล้วมันก็รอ
อ๋อ เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงพูดเบาๆนะคะเพราะว่า
อันนี้เป็นเสียงพญานาคหน้าปกนะเหมือนเสียงพญานาคหน้าปก
ห้ามใช้เสียงดังค่ะ นี่เหมือนเศียรพญานาคนาคปกนะคะทุกคนนี่ค่ะ
อืม
นี่นะ อ๋อนี่ไงใช่ใช่ เศียรพญานาคนาคปก นั่นคือ นี่คือ เป็นหินย้อยลงมาเนาะ
อืม อืม
สวยเนาะพี่ออนเนาะ
อืมสวยมากเฮ้ยเหมือนแผนที่ประเทศไทยเลยอ่ะพี่ส่งเมื่อกี้เนี่ย
ไหน ไหน
เนี่ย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 
เออใช่ใช่ มอง
เก่งมาก
ไหนดูสิ อุ้ยห้องโถงใหญ่มากค่ะกันไหมคะเนี่ยส่องไฟตามไฟเนาะ
เห็นเห็น เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้
โอ้ยห้องโถงใหญ่มากเหมือนอยู่บนเหมือนเราอยู่บนจักรวาล จักรวาลที่เหนือโลกอะเนาะ
สวย ดูการ์ตูนเยอะ
อันนี้คือน้ำที่หยดลงมาจากข้างบนใช่ไหมคะ
เออมันเยอะ
พี่ออนดูนี่
นะจะมีเครามีปากมีจมูก
อ๋อ ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่นี่ไง มีตามีจมูกแล้วก็มีมีปากเนี่ยปากปากเห็นไหมเห็นปากไหม
เออ เออเนี่ยปาก
เห็นเอาข้างล่าง
เห็นไหมปาก อ๋อต้อง ทั้งซูมทั้งไอ้นี่นี่
นี่คือความสวยงามของธรรมชาตินะ
ใช่ นี่แหละเรียกว่าถ้ำพระธาตุนะคะ
อืมอันนี้ก็มีใบหู
ไหนขอดูหน่อยใบหู อ๋อ
มันจะเป็นแมงกะพรุน
เออ
พี่ออนดูแมงกะพรุนพี่ออน โอ้โหสวยงามมาก
ต้องซูมไกลๆหน่อยเออ
นี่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 
ให้เห็น
เหมือนม่านน้ำตกหรืออะไรสักอย่างอะเนาะ
ผมลื่นจับหลาว
อันนี้ก็จะเป็นชื้นๆเพราะว่าน้ำบนเพดานถ้ำหยดลงมา
ผมลื่น
ระวังลื่นนะคะ
แล้วที่ตะปุ่มตะป่ำอยู่ด้านล่างนี่แหละค่ะ
อืมเป็นหิน
อ๋อเป็นหินที่งอกออกมาอีก มาก
อะไรอ่ะ
ในข้างบนนี่ไงแมงกะพรุนที่ว่าเนี่ย
อืม
นี่ไงนี่ไง โอ้โห สวยจริงๆเลย เป็นลวดลายแบบแปลกตานะคะ ไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนเลยค่ะนี่ นี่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 พอลงมาตรงนี้ก็จะเป็น สวยงามมากมายนะคะ นางน้อยบ้านสวนตะลอนทัวร์ ฝากติดตามนี่เด้อ เบิ่งไอพี่เนี่ยยอดวิวน้อยหน่อย ใส่พี่สิมาดังคลิปอันไม่ทำนี่ละ
นี่อันนี้เป็น
ขอดูนี่หน่อยค่ะ อุ้ยทำไมสวยจังเลยเนี่ย โอ้โหดูช้ นี่ค่ะนี่นี่ ความสวยงามมากเลย
ห้าสิบปีจะบิดเซนกันงอกกันมาทั้งนี้
ขนาดนั้นอะ น่าจะนานนะกว่ากว่าจะขนาดนี้เนาะ ไม่ใช่ว่าจะ
ตั้งแต่ยุคหินน่ะ
ต้องใช้เวลางอกอีกนะ
ไม่มีไม่มี ของแสดงว่า
อุ้ยสวยเนี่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 ย เนี่ยเป็นเหมือนประตูเข้า
เหมือนพระพุทธรูป
อืมใช่
เหมือนเฮ้ย
พระพุทธรูป
อุ้ยสวย
น่าเห็นไหม เราสายตาเรา
สวยมาก
มองเห็นว่าเหมือนพระพุทธรูปจริงๆเนี่ยเสียน
สาธุสาธุค่ะ
ฉัตรมันอยู่ข้างบนน่ะ
อืม
สาธุสาธุ
พวกนี้พวกหินแกรนิตดอกสีขาวๆเนี่ยเป็นลายสีที่
อ๋อเฮีย
อ๋อหินแกรนิต
เขาสกัดเอาไปทำทำโต๊ะอ่ะ
ที่เขาเอาไปทำโต๊ะอ๋อ
เออนั่นแหละ
อ๋
อ๋ออ๋อ
นี่หินแบบนี้แหละที่แข็งที่สุดอ่ะ
อ
อ๋อ หินแกรนิต
แกรนิต
อืม
โอ้นี่ไง
อืม
อ๋ออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเงา
อันนี้ก็แกรนิตเหมือนกันใช่ไหม
อุ้ยพี่ออนนี่เป็นเพชรเพชรนะซิ
ไอ้นี่มันซิลิก้า
ซิลิก้าไอ้ที่เป็นวาวๆนี่คือ
ลิก้าเนี่ย
อ่า
ซิลิก้า
อืม
อ๋อนี่ไงเห็นระยิบระยับไหมคะจะมองเห็นแบบ ระยิบระยับอยู่นะคะนี่ อืม
อันนี้คือหินแกรนิต
อืม
ที่เอาไปทำ
โต๊ะอะไร
ทำโต๊ะ
อ๋อ
ทำพื้นห้อง
อุ้ย
อืม
ลวดลายสวยนะนี่เนาะพี่ออนนี่ลวดลาย
พื้นครัว
ที่จะเอาสกัดเอาหินไปขัดไม่ต้องทำ
มีใครเห็นเลขอะไรมั้งไหม แถวนี้เพราะว่าลวดลายสวย
เราเลย
ไปตาดีก็ได้อะ
นี่ไงเป็นลายๆนี่พี่ออนเนี่ย เป็นหินอ่อนนะนะ ที่เขาไปทำบ้าน มองด้านซ้ายเราสิ โอ้โหตะลึงตึงๆเลยเนี่ย นี่ มานี่ไง เป็นแบบผลเล็กๆเล็กๆเนาะ
ไม่ใช่ผุดเขาเรียกซิลิก้า
เหรอ ดูความน่าทึ่ง อันนี้คือ
เลยเสา
ว้า
เสาหิน
อันนี้ก็เหมือนไดโนเสาร์
เออเหมือนไดโนเสาร์ใช่
ไหนไหนไดโนเสาร์
นี่ไงนี่
ไดโนเสาร์
นี่ขวามือ
อ๋อขอดูนี่ก่อนดูดิ นี่ค่ะเป็นหินแบบสวยงามนะเนี่ยเป็นขึ้นไปแล้วย้อยลงมาเนาะ
เราก็ดู
อ๋อ นี่ไดโนเสาร์ขอดูไดโนเสาร์หน่อยค่ะ
เล็ก
นี่ไดโนเสาร์ค่ะ ไดโนเสาร์จริงด้วย เฮ้ยตาไดโนเสาร์ นี่เห็นตาไดโนเสาร์ไหม มัน โอ้ยสวยสวยค่ะ นี่เป็นหินอ่อนเนาะ ลวดลายเขาเขาสวยเนาะ อ๋อ ศิลปะ ศิลปะภายในถ้ำนะคะ นี่นี่ พระธาตุ
อันนี้เหมือนเหมือนปากนกอินทรีเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เราเดินมาไอ้ กี่ขั้นนะ นี่ค่ะเพื่อมาชมความงามในถ้ำเนาะ ก็มาเลี้ยวมานี่
ดูรูปความ
ลูกฝ่ามือ ฝ่ามืออรหันต์ อ๋อ ผู้ใหญ่นะคะเนี่ย
ต้องซูม
ใหญ่นะเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย
โคตรนะ
ขอดูหน่อยหินควอตซ์ใช่ไหมคะ
อืม
อุ้ยสวย
ปิดแฟลช
สวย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  โอ้นี่เรียกว่าโอ้ยนี่เนี่ยโอเคเนี่ย สวยมากเลย ทะลุปุโปงเลยนี่ โอ้โหงามมาก นี่คือ โอ้โหธรรมชาติ ระวังเหมือนนะ
มันเป็นปะการังใต้ทะเล
ปะการัง
ผีเสื้อเลย
นี่คือปะการังใต้ทะเลอุ้ยสวยจริงๆด้วยดูสิ มีลวดลายนะมีลวดลายเหมือน เหมือนต้นไม้นะลึกๆลึกๆเข้าไปเนาะ ปะการังปะการัง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นไปบนโน้นนะ สวยงาม
สนิก้า
อ๋อนี่ไง ระยิบระยับเชียว เหมือนม่านม่านน้ำตก
อันนี้หินอันนี้เหมือนเหมือนพระธาตุอะไรนะอะไรนะ นะ อ๋อคือคือคือ หินพิมายอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
เหมือนแบบอยู่ไกลมากเลยเนาะ เหมือนแบบ
อืม
อยู่คนละ
ใช่ไง
ดูดิ
อืม โอ้ระยิบระยับ ระยิบระยับมาก สวยเนาะ โอ้โห เป็นแบบ ดูสิ บนหัวเรานี่เนี่ย เอ้ยดูฉากนี้ โอ้โห ระยิบระยับ
ของ เซนิก้า
อุ้ยระยิบระยับมากเลยอะ นี่เห็นไหมเวลาเราเดิน จะมีความระยิบระยับอยู่เนี่ย
ระยับ
ระยิบระยับมาก สวยสวย ดูข้างบน ดูข้างบน อ๋อ พี่เขาพี่เขาส่องอะไรให้เราดู เราไปขอพี่กัน ความงาม ความงามมาก
เหมือนปะการังเนาะ
ระยิบระยับจริงๆด้วย ความระยิบระยับของหินนะ โอ้โห งดงามตระการตานะคะ อ๋อนี่คือ ซอก เป็นซอกเป็นซอกนะคะนี่ มาลงมา ลงมานะคะทุกคน อ๋อนี่คือทางออกแล้วใช่ไหมคะ ทางออกแล้วค่ะทุกคนนี่ เรามาชมความงามของ ถ้ำพระธาตุแล้วนะคะ แล้วเราก็อ๋อนี่ไงซอกเล็กๆที่เรามองทะลุมา ก็คือก็ จะมาออกซอกนี้นะคะ นี่กลับมาสู่เส้นทางเดิมนะคะ เข้าซอกหนึ่งออกซอกหนึ่ง อ่าเธอนี่นะคะเพื่อนๆ นี่จ้าโอ้โห มาสู่ด้านนอกแล้วค่ะ นี่ มาสู่ด้านนอกแล้ว จ้าพ่อแม่พี่น้อง นางน้อยบ้านสวนกับพาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มาชมความงามของถ้ำพระธาตุแล้วเนาะค่ะด้านในว่างดงามส่ำใดเนาะค่ะค่ะนางน้อยบ้านสวนขอจบคลิปส่ำนี้ด้วยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้นางน้อยบ้านสวนตะลอนทัวร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ